ค่ะในลำดับนี้นะคะเราจะได้ร่วมชมการแสดง ซึ่งเป็นการแสดงที่มีการนำเสนอที่บูธของวิทยาลัยการอาชีพป่าซางไปแล้วว่าหนึ่งในการส่งเสริมการพัฒนาทักษะ การพูดอ่านเขียนภาษาไทยนั้นก็คือผ่านการเล่านิทานพื้นบ้านค่ะวันนี้นางสาวนรีการนันสายนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สามแผนกวิชาการโรงแรมจะได้เล่านิทานพื้นบ้านเรื่องพิกุลทองให้กับพวกเราได้รับชมค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรีการนันสาย แผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานพื้นบ้าน เรื่องพิกุลทอง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ พิกุลทองร่วงหล่น ลงจากป่า เป็นเรื่องราวความลำบาก ใครจะเหมือน ด้วยชีวิตมีพระคุณคอยย้ำเตือน มิแช่เชือนรับใช้ ตามบัญชา แต่ชีวิตพลิกพัน พลันบังเกิด ด้วยประเสริฐที่ใจ ไม่กังขา ชอบช่วยเหลือ ใจดีมีเมตตา เป็นที่มา ของนิทานพิกุลทอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวสวยคนหนึ่ง นามว่าพิกุล กล่าวกันว่าเธอมีความสวยทางหน้าตาและกิริยามารยาท มารดาของเธอตายตั้งแต่เธอยังเล็กมาก เธอจึงได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เลี้ยง ซึ่งแม่เลี้ยงเองก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง นามว่ามะลิ แต่ก็โชคร้ายที่ว่าแม่เลี้ยงและลูกสาวของเธอนั้นทั้งคู่เป็นคนใจร้าย บังคับพิกุลทำงานหนักทุกวัน ยายพิกุลไปตักน้ำให้ลูกฉันเดี๋ยวนี้นะ ได้จ้ะแม่ พิกุลออกไปตักน้ำที่ลำธารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก วันนี้อากาศดีจัง ร้องเพลงดีกว่า นครลำพูน แดนดินถิ่นสวรรค์ช่างงามเกินคำจันแนนเป็นเมืองในฝันฉันเยือนมา น้ำกวงทาลีนาทีฉันช่ำอุราเธอทูลกราบไหว้บูชา องค์ครูบาศรีวิชัย หริภุญชัย วิไลรุ่งเรืองป่าสร้างมีผ้าพื้นเมือง ทอด้วยมือเรื่องลือไกล แต่ในขณะที่กำลังเดินทางกลับนั้น ก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพิกุล พิกุลจึงเดินเข้าไปทักหญิงชรา ยายจ๊ะ ยายเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฉันหิวน้ำน่ะ ฉันขอน้ำกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะยาย พิกุลนึกสงสารไม่รังเกียจหญิงชราแต่อย่างใด แม่หนูช่างใจดี มีหน้าตาที่งดงาม แล้วยังมีจิตใจที่งดงาม หลังจากกล่าวชื่นชม หญิงชราได้มอบพรวิเศษให้แก่เธอ เมื่อใดก็ตามที่แม่หนูรู้สึกสงสารใคร หรือสิ่งใดขอให้มีดอกพิกุลทองคำร่วงออกมาจากปากของแม่หนูด้วยเถิด โอมเพียง พิกุลเกิดสงสัยจึงเอ่ยปากถาม แต่ในขณะที่อ้าปากถามนั้น ก็มีดอกพิกุลทองคำร่วงออกมาจากปากของเธอด้วยจริงๆ อะไรกันเนี่ย ยายเป็นใครกันจ๊ะ อ้าว ยายหายไปไหนแล้ว หรือยายจะเป็นนางฟ้าจำแลงลงมามอบพรวิเศษให้แก่เรา ทันทีที่กลับถึงบ้านช้า แม่เลี้ยงก็ดุด่าพิกุลว่าไปทะเลถลายเพื่อหนีงาน ยายพิกุล แกกล้าทะเลถลายเหรอ แกรู้ไหม ลูกฉันต้องการน้ำมากแค่ไหน ไปแบกน้ำกลับมาแค่นี้ มันจะไปยากอะไรฮะ ไม่ใช่นะจ๊ะแม่ พิกุลจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เป็นแม่ฟัง ด้วยความรู้สึกสงสาร จึงทำให้มีดอกพิกุลทองคำร่วงออกมาจากปากของเธอด้วย แม่เลี้ยงจอมละโมบก็เปลี่ยนอารมณ์โกรธเป็นละโมบทันที พร้อมกับตะครุบดอกพิกุลทองคำทั้งหมดไว้ ในขณะที่ปากก็สั่งให้พิกุลพูดต่อเรื่อยๆ เพื่อตอบสนองความละโมบของเธอ <laughs> ข้าจะรวยก็คราวนี้ละวะ <laughs> นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม่เลี้ยงก็ทุบตีพิกุล บังคับให้พิกุลพูด พิกุลที่เกิดความรู้สึกสงสารตนเองเหลือเกิน ก็ยิ่งทำให้มีดอกพิกุลทองคำร่วงออกมาจากปากของเธอด้วย <laughs> ทำไมแม่ต้องทำกับพิกุลเช่นนี้ <laughs> พิกุลที่พูดมาทั้งวันทั้งคืน จนทำให้เสียงของเธอแหบแห้ง และไม่สามารถพูดได้ <coughs> ฉันพูดไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ <coughs> โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลยยายพิกุล โดยความละโมบของแม่เลี้ยง จึงตัดสินใจส่งตัวลูกสาวของตนไป นามว่ามะลิไปทำตามอย่างพิกุลบ้าง มะลิจึงไปตักน้ำที่ลำธาร หวังจะเจอหญิงชราเหมือนพิกุล โอ๊ย ร้อนก็ร้อน ยังต้องตักน้ำให้ยายพิกุลอีก โอ๊ย อารมณ์เสีย ทันทีที่แต่ในขณะที่กำลังเดินทางกลับนั้น กลับกันมะลิกลับพบหญิงสาวสวย สวมเสื้อผ้างดงาม ยืนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ หญิงสาวผู้นั้นขอน้ำเธอดื่ม โดยความอิจฉาของมะลิที่เห็นหญิงสาวสวยกว่าตน เธอจึงต่อว่าไปด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย โอ๊ย ไปไกลๆนะยายขี้เหร่ แต่งตัวก็ดี ยังมีหน้ามาขอน้ำคนอื่นดื่มอีก สารแหน่ สาวงามเมื่อโดนดังนั้น จึงเผยร่างจริงว่าตนเป็นนางฟ้าแปลงกายลงมาและร่ายคำสาปแก่มะลิ เมื่อใดก็ตามที่เธอโกรธเกลียดใครหรือสิ่งใดขอให้มีหนอนร่วงออกมาจากปากเธอด้วยเถิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมะลิตกใจแล้ววิ่งออกไปพร้อมกับหนอนที่ร่วงออกมาจากปากของเธอ ทันทีที่กลับถึงบ้านมะลิก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เป็นแม่ฟังด้วยความโกรธจึงทำให้ทั้งบ้านของเธอนั้นเต็มไปด้วยหนอนอ้ายอ้ายหนอนเต็มไปหมดกลับกันแม่เลี้ยงคิดว่าพิกุลโกหกและแต่งเรื่องมาบิดเบือนหลอกนางทั้งสองนางจึงทุบตีและต่อว่าอย่างหนักโอ๊ยแกกล้าหลอกพวกฉันเหรออย่านะจ๊ะแม่อย่านะจ๊ะ ด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งมันพิกุลจึงหนีออกจากบ้านแต่เพียงลำพัง แต่โชคดีที่เจ้าชายทรงเสด็จผ่านมาจากการเดินเล่นและทรงทอดพระเนตรเห็นหญิงสาวร้องไห้ เจ้าเป็นอะไรร้องไห้ทำไมหรือพิกุลจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าชายฟังเมื่อเจ้าชายได้ฟังและเห็นดังนั้นก็ตกหลุมรักพิกุลข้าจะทำให้เจ้ามีความสุขเองอภิเษกสมรสกับข้าเถอะเจ้าชายได้ขอพิกุลอภิเษกสมรสและเธอก็ตอบตกลงทั้งคู่จึงครองรักกันอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความสุภาพทั้งกายวาจาใจย่อมส่งผลดีต่อผู้กระทำเสมอขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้กำลังตั้งใจฟังกันอยู่เลยนะคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีก